ไฮไลท์คือ V-Cross มี Paddle Shift แล้วรู้ยัง
สวัสดีครับผมอิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ครับ
สวัสดีค่ะบีมมี่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในงานแล้วแอบเข้ามา ในงานที่น้องบีมได้รับเกียรติ
วันนี้นะคะ โอเค วันนี้นะคะ อย่างที่บีมกับพี่อิดสัญญากันว่าเราจะมา collab กันรีวิวตัวรถนะคะ ของ Isuzu D-Max นี้เดี๋ยวเราไปเริ่มคันแรกกัน เดี๋ยวพี่อิดพาดูคันแรกก่อน เพราะคันนี้เป็นตัวท็อป
คันไหนอันนี้ดีกว่าเอาคนที่อยู่ในงานพาดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวดูพามาดูไปเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นเกรด
นี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
M ค่ะ พี่คันนี้สีเทาแลมโบนะ ไม่ใช่สีแดงนะใจเย็นๆคันนี้เป็นสีเทาแลมโบไม่ใช่สีแดง
สีแดงน่ะงงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เพราะคนเยอะมากเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มที่หน้ารถกันเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มีปรับดีไซน์ใหม่ที่สวยจริงๆพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปดู
ล้อแม็กลายใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปใช่ไหมถ้าล้อแม็กปัดเงาอย่างนี้ด้านหน้าคนจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราเข้าจากตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าจากเท่ๆด้านท้าย
ถูกต้อง โอเค เราไม่เหมือนคนอื่นเขา และด้านท้ายพี่ดูไฟ
ไหนอะอ๋อนี่
ปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด
ไฟปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมไฟด้านท้ายแล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วน้องมีอันไหนอีกข้อมูลอัปเดตหน่อยพี่ไม่รู้เรื่องเลย
อัปเดตก็คือจะมีไฟด้านหลังที่ตรงเนี้ยทำดีไซน์ใหม่เป็นแถวตรงเขาออกแบบมาให้ดูสวยแล้วก็ลงตัวกับเป็นไฟสามชั้นแบบนี้ใช่
ตัวนี้เป็นตัวเกรดตัวท็อปสุดเนาะเกรด M ได้ข่าวว่ามีตัวระบบ rear cross traffic เพิ่มเติมใช่ไหม
เดี๋ยว ต้องเหมือน Mu-x เลย
โอเค
คือต้องว้าวจริงๆค่ะที่เหมือน Mu-x เพราะว่าของตัวเนี้ย ของตัวเกรดท็อปขออุบไว้ก่อนว่า
เดี๋ยวผ่าน
ตัวที่เป็น V-Cross นะคะ มีระบบ Paddle Shift มาแล้วพี่
มี paddle shift แล้วอ๋อนี่ภายในปรับเปลี่ยนใหม่นะตอนนี้คนน่าจะเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราคร่าวๆดูภายในปรับเปลี่ยนเรือนไมล์ปรับเปลี่ยนแล้วก็จอเครื่องเล่นปรับเปลี่ยนนะครับ
แล้วก็ตัวเบาะหนังแผงประตูพี่เป็นดีไซน์ใหม่
อ๋อโอเค อันนี้ผมกับน้องบีมเดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวชัดจัดเต็มที่
สนาม 4x4
4x4 เดี๋ยวน้องบีมเขาจะไปจัดการอีกทีตอนนี้เป็นด้านหน้าตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงใช่ไหมด้านหน้าเปลี่ยนใหม่
ถูกต้องตรงนี้พี่ เราไม่มีไฟเลี้ยว
ทำไมไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้แล้ววะ
ปกติเราจะมีไฟเลี้ยวเป็นแนวตรงตรงนี้ใช่ไหมพี่ตอนนี้ไฟเลี้ยวไปอยู่ที่
ใช่ ไอ้
อะไรนะ
โอเค
ไปอยู่ที่ไฟด้านหน้าของตัวรถ
ก็คือโคมไฟหน้าก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกก็ตัดไปอยู่ด้านล่างไม่เหมือนโฉมเดิมแล้ว แล้วก็มีเป็นช่องดักลมใหญ่ๆเลย
ถูกต้องค่ะสำหรับตรงนี้เขาก็ present ว่าช่วยในส่วนของเรื่อง aerodynamic
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูตัวเตี้ยกันบ้างดีกว่า
ดูตัวเตี้ยดีกว่าเนาะง่ายๆตัวเตี้ยหรือว่า normal line นะครับก็คือสูงมาตรฐาน โอเคนี่นะครับตัวเตี้ย เอ้าไม่ใช่นี่มันนอนโน้ตนี่หว่า
นี่คือคนขายกระบะที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ใช่ตัวเตี้ยสวยมากเลยนะครับตัวนี้
ตัวเตี้ยสีอะไร
สีเทาแลมโบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่อีกที test รถด้วยกันค่ะ
ตัวเตี้ยนะครับก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกันตัวด้านท้ายอันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะดูจากสายตาที่ดูก็คือฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ล้อแม็กลายใหม่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกรด อ๋อหน้าจอใหม่ด้วยคร่าวๆมีกล้องถอยหลังจอเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นตัว cab เนาะ เป็นตัว Space Cab โอเค ตัวนี้เป็นเกรด LDA ชัวร์เป็นเกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแต่ว่าไม่ได้ปรับพับไฟฟ้า
บีมอยากให้ไปดูดีไซน์ตัวจอนะเพราะว่าตรงนี้มันล้ำจริงๆ
โหหน้าสวยมากเลยครับ หน้าของตัว
ตัวเตี้ยใช
หน้าตัว่เตี้ยสวยมาก
ต้องบอกว่าตัวเตี้ยตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าดูดีนะ
ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนรับประกัน
แล้วยิ่ง ใช่ ตัวจอเนี่ยจอยังเป็น7นิ้วเหมือนเดิมแต่พี่ดูนะปกติอะตัวจอของตัวรถอีซูซุมันก็จะเป็นชั้นด้านล่างใช่ไหมคะให้เรากดในส่วนของปุ่มแต่ตอนนี้จะไม่ใช่แล้วจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวปรับ volume นะคะตรงนี้บีมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะแต่ว่าบีมมาเพิ่งดูคลิปวิดีโอมาเสร็จแล้วก็มาลองกดให้พี่เลยมันจะเป็นเหมือนกับการปรับ volume ต่างๆในส่วนของตัว ฟังก์ชันต่างๆตรงนี้ค่ะจะเป็น touch screen ทั้งหมดเลยพี่ดูนะคือค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ตรงนี้ที่บีมรู้สึกแปลกใจก็คือ ที่บีมรู้สึกแปลกใจก็คือตรงนี้เขาทำเป็น Type C มาให้กับพี่ๆแล้วเรียบร้อยนะพี่ดูเลยว่าเราสามารถชาร์จแบตจากด้านบนได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ที่มีการปรับดีไซน์มาอีกจุดหนึ่งล้อ แล้วก็ตรงนี้มีการปรับดีไซน์มาอีกจุดหนึ่งคือตัวเบาะค่ะเบาะที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยปกติแล้วอะค่ะมันจะเป็น เบาะผ้าธรรมดาค่ะ ปกติมันจะเป็นเบาะผ้าธรรมดาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่พี่ลวดลายของตัวเบาะผ้ามีมาให้ครบเลยสวยงามถูกใจวัยรุ่นแน่นอนตรงนี้แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเลยนะคะเพราะว่าตัวเขาอะค่ะทำดีไซน์ออกมาได้ครบครันจริงๆรวมทั้งนะคะตรงนี้พี่ ด้านหน้าของคอนโซลด้านหน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดค่ะปรับดีไซน์ให้มีความโดดเด่นมากขึ้นสำหรับตัวรถนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวเตี้ยบีมมองว่าคุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวบีมจะมารีวิวเต็มๆที่ดูนะคะว่าตัวนี้จะมีดีไซน์ที่สวยแล้วก็ลงตัวยังไงดีไซน์ตัวล้อนะคะที่เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดแต่ว่าตัวนี้ของตัวเตี้ยยังคงเป็นยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะคะ
ตอนนี้คนก็เยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของด้านหน้าเจ้ารถ V-Cross ตรงนี้ที่เราปรับเปลี่ยนมาจากในตัวยกสูงเกรดธรรมดานะก็คือในตัวเขาเรียกว่ากระจังหน้าชิ้นใหญ่นะครับก็จะเป็นสีออกสีเทาๆหรือว่าสีดำด้านนะครับเป็นชิ้นใหญ่ครับเป็นเหลือง แล้วก็จะมีบัมเปอร์ด้านล่างนะครับ ไฟหน้าไฟ
เดี๋ยวเรามาที่ด้านหลังกันก่อนนะคะ ที่บีมจะพาดูของตัวด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่พี่ๆรู้กันว่ามีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ของด้านหลังเนี่ยไฟด้านหลังนี่คือเป็นดีไซน์ที่สวยมากเลยนะคะ เป็นการปรับโฉมใหม่ที่ดูดีจริงๆ มาพร้อมตัวชุดแต่ง V-Cross ที่ต้องบอกว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ยิ่งถ้าเป็นสีส้มเนี่ยพี่คือมันเด่นชัดขับบนถนนเนี่ยคือต้องบอกว่าแจ่มว้าวแน่นอนนะคะสำหรับไฟด้านหลังนะคะ มีการแบ่ง step อย่างชัดเจนค่ะ ไฟเลี้ยว ไฟถอย แล้วก็ตัวไฟเบรกนะคะ ตรงนี้มีมาให้ครบ อย่างที่พี่อีดบอกไปว่าตัวเนี้ย 4x4 แล้วก็มี diff lock ด้วย พร้อมดีไซน์ sport bar ที่ต้องบอกว่าลงตัวสุดๆสำหรับพี่ๆที่ซื้อสีขาวนะคะ บีมองว่าจะเห็นชุดแต่งได้แบบสวยลงตัวจริงๆค่ะ แต่ว่าสีนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดของตัว V-Cross เขาก็จะเป็นสีส้มนะ แต่ไฟอ่ะมันอาจจะซูมเข้าไปใกล้นิดนึงอาจจะมองเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ
ต้องไปดูแบบว่าออกแดดอีกทีนะ
ส่วน
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแสงแบบไฟในฮอนะฮะเป็นไฟ
ใช่
LED แสงสีขาว
คล้ายๆ X Series อยู่เหมือนกัน
สวยเลย
ใช่
มาพร้อมกับ sport bar ด้านหลังนะครับ
แล้วก็มีดีไซน์ตรงนี้พี่ ตรงนี้ไม่ใช่เปิดหรืออะไรนะ เป็นดีไซน์ที่ทาง Isuzu ออกแบบมาเลยนะคะ สวยแล้วก็ลงตัวจริงๆ ตรงนี้พร้อมเบาะ two-tone พี่
ใช่ เพราะตอนแรกก็คิดว่าเปิดเพราะว่าน้องบีบอกตอนนี้ถ้าเป็นออกแบบลายมา
ไม่ใช่เปิด
ใช่ใช่ใช่เฟี้ยวเลย
<laughs> สวยอะค่ะ เป็นการสกรีนเข้ามาที่ตัวของ body ตัวเบาะเลย
บอกเป็นสี two-tone นะครับ จากเดิมก็จะเป็นสีตัดเป็นสีเดียวกัน
โอเค เดี๋ยวบีมจะลองนั่งให้ดูนะคะ ตรงนี้ฟึบ พี่ดูเข่านี่คือเหลือๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยของตัวรถ V-Cross กว้างอยู่แล้วนะคะ มาพร้อม
เพดานเป็นสีดำ
ใช่ ที่ชาร์จแบตเป็น Type C
อันนั้น เป็น อ๋อไม่ใช่ USB แล้วเป็น Type C แล้วเนาะ
อุ๊ยเอาใจคนสายใช้ iPhone หรือเปล่านะ Isuzu เนี่ย
<laughs> ถ้าใช้14ก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะ
<laughs> ก็สามารถใช้ตัวหัวแปลงได้นะคะ ตรงนี้ให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวบีมลองเปิดไฟดู เป็น Type C แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าสำหรับตัวรถเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังก็ยังคงมีแอร์ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ แล้วก็มาที่ไฮไลท์สำคัญกันค่ะ ที่บีมบอกเลยสำหรับตัวรถตัว V-Cross ที่มีระบบ Paddle Shift เหมือน Mu-x เลยนะคะ ต้องบอกว่ากระบะตัวนี้มีทั้งตัวระบบ ADAS ใช่ไหมพี่อิด
ใช่มี ADAS ด้วย
แต่ว่าก็เป็น 13.4 เพราะว่า Mu-x อะ12 แต่อันเนี้ย
ตัวนี้คืออัปเดตเวอร์ชันใหม่
ถูกต้อง
ว้าว
อุ๊ยแอบกระซิบ
ขอดูเลื่อนไมล์หน่อยได้ไหมเลื่อนไมล์เป็นยังไงแนะนำนิดนึงเลื่อนไมล์เป็นหน้าจอเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยเนาะ
ถูกต้องค่ะตรง
โหสวยเลยครับ
นี้มีการปรับดีไซน์ใหม่แล้วก็เพิ่มขนาดให้ดูใหญ่มากขึ้น รวมทั้งระบบ ADAS ต่างๆที่ตรงนี้นะคะเขาจะขึ้นแสดงผลที่หน้าจอทันทีนะคะเดี๋ยวสำหรับตัว เราก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะคะแล้วบีมแล้วก็พี่อิดพี่อิดก่อนไปไหนนะอยู่ข้างหลังนู้น
คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้เขาเรียกว่าเดี๋ยวรอมีรถคันจริงกลับไปที่โชว์รูมเดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มให้ดูกันอีกทีดีกว่าจะได้ชัดเจนเสียงเสริงอะไรด้วยเพราะตอนนี้เสียงรอบข้างมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็คนเยอะ
แล้วก็ขอแทรกนิดนึงค่ะ รถคันจริงจะลงที่โซ แล้วก็รถ <laughs> แล้วก็รถคันจริงนะคะ
โชว์รูม
จะลงที่โชว์รูมวันที่ 12 นะคะ ตุลาพร้อมกันทั่วประเทศเลย ยังไงเดี๋ยวเราสองคนจะพามารีวิวเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีไป 4x4 ของสนาม test drive นะคะ ก็อาจจะมีรีวิวกิมมิกเล็กๆน้อยๆที่เสียงอาจจะดีกว่านี้ แล้วก็คุณภาพในส่วนของภาพอาจจะดีกว่านี้นิดนึงเนาะพี่อินเนาะ
โอเค จัดไปตามนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไปก่อนละกัน
ให้ดูเล็กๆน้อยๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ